ท่องเที่ยวปี 68 จะถึง 40 ล้านคนไหม คำตอบก็คือไม่น่าถึงแม้แต่ 38 ล้านก็จะไม่ถึงเหตุผลก็เพราะว่ามี 4 ปัญหายากๆของประเทศไทยที่เกี่ยวกับภาคการท่องเที่ยวที่ไม่สามารถฟื้นกลับไปเหมือนโควิด -19 ได้เต็ม 100% ในปีนี้นะครับ อย่างผมถามท่านผู้ชมนะครับว่าท่านผู้ชมคิดว่าปีนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติจะเข้ามาถึงไทยเนี่ยนะครับ 40 ล้านคนท่านผู้ชมคิดว่าได้หรือไม่ได้ส่ง พิมพ์กันนะครับท่านผู้ชมคิดว่าประเทศไทยจะมีนักท่องเที่ยวต่างประเทศเข้ามาในไทยปีนี้ถึง 40 ล้านคนเนี่ยได้หรือไม่ได้ถ้าใครคิดว่าได้พิมพ์ได้ถ้าใครคิดว่าได้พิมพ์ไม่ได้นะฮะศูนย์วิจัยกสิกรไทยพูดถึงเรื่องนี้เพราะเขาคาดการณ์ครับว่านักท่องเที่ยวต่างประเทศที่จะเข้าไทยในปีนี้จะไม่คึกคักเพิ่มสูงนะฮะสดใสเหมือนเมื่อปี 67 ที่มีจำนวนของนักท่องเที่ยวเข้ามาถึงกว่า 37.5 ล้านคนนะครับ ศูนย์วิจัยกสิกรไทยบอกอย่างนี้ครับว่า ในปีทั้งปี 2568 เนี่ยนะครับคาดการณ์ว่าจะมีนักท่องเที่ยวต่างประเทศเข้ามาแค่ 37.5 ล้านคนคือเพิ่มขึ้นประมาณ 5% กว่าๆจากปี 67 อันนี้จำนวนหัวนะครับในขณะที่รายได้ของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่จะเที่ยวไทยในปีนี้เนี่ยน่าจะทำได้อย่างเก่งเลย 1.78 ล้านล้านบาทก็ประมาณโต 6% กว่าๆจากปีที่แล้วนะครับด้วยเหตุผลหลายอย่างนะครับถามว่าทำไมปี 68 นักท่องเที่ยวถึงได้เข้ามาน้อยกว่าปีที่แล้วนะฮะปีที่แล้วเนี่ยนะฮะก็คือปี 67 ที่ปี 66 เนี่ยโอ้โหนะการขยายตัวตลาดท่องเที่ยวต่างชาติเข้าไทยเนี่ย20 กว่าเปอร์เซ็นต์2หลักเลยนะฮะแต่อยู่ดีๆกลายเป็นว่าปีนี้จะหดลงมาเลยแค่หลักเดียว แล้วก็แค่ 5% กว่าๆด้วยนะครับคือศูนย์วิจัยกสิกรไทยมองอย่างนี้ครับว่าคือถามว่าโตนะมันโตแต่มันโตแผ่ว ไม่ใช่ว่าไม่โตเลยนะฮะทีนี้การโตและโตแผ่วเนื่องจากว่ายังคงมีมาตรการวีซ่าฟรีอยู่กับหลายประเทศมากๆนะครับ2มีการแก้ไขรายละเอียดของวีซ่าบางประเภทที่ทำให้ชาวต่างชาติ ก็พุ่งเป้าเลยนะฮะที่แบบมีความสามารถมีความเก่งเป็นพวก digital nomad เป็นมหาเศรษฐีคนรวยๆเนี่ยอยู่ในไทยได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นทีนี้จะกลับไปในเรื่องคุณภาพเลยนะฮะหมายถึงว่านักท่องเที่ยวกระเป๋าหนักเลยนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับการเปิดของสายการบินแบบบินไฟตรงนะครับหรือแม้แต่แข่งขันเรื่องของราคาตั๋วก็แล้วแต่เนี่ยครับมันเป็นปัจจัยเอื้อที่ทำให้การเติบโตนักท่องเที่ยวต่างประเทศเข้าไทยเนี่ยน่าจะกระเตื้องขึ้นได้อยู่นะครับทีนี้จำนวนนักท่องเที่ยวในต่างชาติปีนี้ที่ว่าจะถึงแค่ 37.5 เนี่ย38 ล้านก็ยังไม่ถึงเนี่ยนะครับด้วยเหตุผลก็คือการชะลอเนี่ยมันมาจาก 4 ปัจจัยที่ประเทศไทยต้องแก้ด่วนเลยนะครับในแง่ของอุตสาหกรรมและบริการการท่องเที่ยวนะครับคือ 1 ปัจจัยแรก เศรษฐกิจไม่แน่นอนฮะ ความขัดแย้งในภูมิภาคยังมีสูง การตอบโต้สงครามทางการค้าแน่นอนชัดๆเพราะทรัมป์เป็นประธานาธิบดีสหรัฐนะครับอันนี้คือปัจจัยแรกนี่นะฮะเพราะถ้า เศรษฐกิจยังไม่แน่ไม่นอนความเสี่ยงยังมีสูงนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับรายได้ก็ไม่แน่ไม่นอนถูกไหมฮะ เดี๋ยวก็ดีบางเดือนเดี๋ยวก็ตกบางเดือนเดี๋ยวก็ช้ำ2เดือนเดี๋ยวก็ดีขึ้นมาครึ่งเดือนอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะฮะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวและความไม่แน่นอนสูงจะส่งผลกระทบต่อรายได้ของคนในประเทศ และหรือแม้แต่ต่างชาติเองเขาก็จำกัดจำเขียนในการเดินทางหรือแม้แต่ค่าใช้จ่าย budget ในการเดินทางท่องเที่ยวก็จะมีปัญหานะครับอันนี้คือข้อแรกซึ่งแน่นอนครับปัจจัยนี้คือปัจจัยร่วมทั่วโลกไม่ใช่แค่ปัจจัยประเทศไทยประเทศเดียวนะครับเรื่องที่ว่าเศรษฐกิจโลกมีปัญหาและความไม่แน่นอนสูงเนี่ยนะครับต่อมาเนี่ยนะครับก็คือ พฤติกรรมนักท่องเที่ยวสมัยใหม่เนี่ยเขามุ่งไปเที่ยวที่ใหม่มากกว่าซ้ำที่เดิมหาประสบการณ์ใหม่ๆเอาที่แปลกใหม่นะครับโดยเฉพาะชาวจีนในยุคนี้หลังโควิดแล้วเนี่ยนะครับไอ้ที่เคยมาเมืองไทย11ล้านคนเมื่อปี 2019 นาทีนี้ก็ยังไม่ถึง11ล้านคนเลยเมื่อผ่านมาถึง 5-6 ปีเต็มๆเพราะนักท่องเที่ยวชาวจีนตอนนี้หันไปเที่ยวในที่แปลกใหม่หาประสบการณ์ใหม่มากกว่าเดิมที่เคยซ้ำเที่ยวที่เดิมนะครับทีนี้ปัจจัยตัวต่อมานี่นะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องของค่าเงินมีความผันผวนสูงอย่างมากๆอย่างที่บอกไปนะครับว่าปีนี้เนี่ยนะครับมันจะเป็นปีที่เต็มไปด้วยความผันผวนทางด้านอัตราแลกเปลี่ยนเพราะนโยบายการบริหารเศรษฐกิจของโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งจะมีผลต่อเงินดอลลาร์สหรัฐที่จะดูแล้วกลายเป็นเงินสกุลที่แกร่งทีเดียวนะครับแต่นั้นก็ต้องรอดูครับว่า4ปีจะเป็นยังไงผมอยากให้ท่านผู้ชมกลับไปดูใน4ปีครั้งแรกของทรัมป์แล้วจะเห็นนะครับว่า4ปีครั้งแรกของทรัมป์ในเทอมนั้นเนี่ยนะครับดอลลาร์สหรัฐเป็นยังไงแล้วมันจะเหมือน pattern กันเลยนะครับนั้นด้วยความที่ห่วงเรื่องของความผันผวนนะครับปัจจัยตัวต่อไปนะครับที่สำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือสำหรับประเทศไทยนะฮะ ภาพลักษณ์ความปลอดภัยในการเดินทางมาเที่ยวในประเทศไทยของนักท่องเที่ยวต่างประเทศ เรื่องนี้ก็คือฮากันไปละนะครับประมาณร่วมๆครึ่งเดือนกว่ากับกรณีซิงซิงนะครับที่เป็นเซเลบริตี้ของจีนนะถูกหลอกจากเมืองไทยไปเมียนมาถึงว่าจะช่วยกลับมาได้ก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็กลายเป็นเรื่องภาพลักษณ์ที่น่ากังวลจนกระทั่งอย่างที่ทราบกันดีนะครับ ไฟล์บินที่จะมา ตรุษจีนในไทยก็ถูกยกเลิกกันไปว่าเล่นกันเลยนะครับดังนั้นเรื่องนี้ก็ต้องดูต่อไปครับว่าการที่เขาคาดการณ์ว่าปีนี้จะไม่ถึง38ล้านซะด้วยซ้ำแสดงว่า 6-7 ปีเรายังไม่สามารถฟื้นการท่องเที่ยวเรากลับไปแตะ40ล้านได้นะครับงั้นถามท่านผู้ชมนะครับว่าท่านผู้ชมคิดว่านักท่องเที่ยวต่างชาติจะเข้าประเทศไทยแตะ40ล้านคนในปีนี้ได้หรือไม่ได้ถ้าได้พิมพ์ได้นะครับถ้าไม่ได้พิมพ์ไม่ได้นะฮะแล้วส่งมาเลยนะครับเดี๋ยวเราจะได้ดูกันต่อไปนะครับว่าท่านผู้ชมคิดว่ายังไงกันต่อนะครับ